มาเลย
เอาเลยครับ
พี่ถ่ายคลิปอ่ะ
อ่าอ่า
ถ่ายคลิปด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปด้วย
อันนี้เราอยู่กับสจ number one นะฮะพี่แบงค์นะครับ
สวัสดีครับพี่ ใช่ครับ
แล้วก็น้องเกมนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับของแต่งเยอะครับ
เดี๋ยว อ่าของแต่งประมาณกี่ล้านครับคันนี้
รีวิวเลยดีกว่า
อ่ะรีวิวเลยอ่ะ
ประมาณเจ็ดล้านของแต่งคันนี้
โอ
โอ้โห
้
เนี่ยประมาณเจ็ดล้านนะคนดูก็
เจ็ดล้าน
ยังไม่เคยมีการรีวิวลงช่องไหนมาก่อน
เออ
สำหรับเจ้าลิงคันนี้ก็บอกเลยว่าคันนี้ เป็นรถของฉันเอง
อ่ะของพี่ไง
ใช้ทุนงบประมาณในการซื้ออยู่ที่เฉพาะตัวรถนะ
อ่า
หนึ่งแสนบาท
เฮ้ยเก้าหมื่นเก้า
ก็กูซื้อหนึ่งแสนอะ
โอ้ยพี่ไปติ๊บนั่นแน่พนักงานสวยดิ
ผู้ชาย
อ๋อ <laughs> เออชอบสายเหลืองอ่ะ
ชอบตูด ก็คันนี้ซื้อมาเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เด็ดโด
สิบบาทมึงก็ให้ทิปแม่งเถอะแสนหนึ่งอะแหละ
โอเคโอเค
เออแสนหนึ่งแล้วก็ การแต่งของเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับอันดับแรกเลยคือเราเน้นปลอดภัยเรื่องการใช้งานก่อนเราต้องมาดูฝั่งนี้
อ่า ปลอดภัย
ใช่
ความปลอดภัยอะไรเป็นอันดับหนึ่งครับ
มือเบรก นี่เห็นไหมมือเบรกปั๊มบน
เอส
เราใช้เป็นมือเบรกลอสซี่
โโอ้โห กีเอพี่
สอง เอ ทุย
เออนอนต่อเฮ้ย
สิบเอ เฮ้ย แท้ครับ
อ่าอ๋อเหรอ
ทำไมถึงต้องเป็นลอสซี่ไอ้ปั๊มเบรกเนี่ยนักแข่งเนี่ยที่ชื่อวาเลนติโนลอสซี่เนี่ยเขาใช้ในการแข่งขัน
อ่า
MotoGP
ไง แล้วเราล่ะ
เราเอามาแข่งขันบนถนนหลวง
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่
เฮ้ย ก็เหลือครับเหลือเหลือเยอะเออไอ้ปั๊มตัวเนี้ยราคาประมาณ
เย็ดโด โอ้ อืม
สี่หมื่นแปดพัน
สี่หมื่นแปด
หมุดทอง ปรับทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มากระปั๊มดิ
เอาเหรอ
เอ้ย <laughs> อ๋อ
ก็พูดให้ฟังไง หมุดทองปรับไม่ได้มากับปั๊ม
<laughs> ปรับไม่ได้มา
ปรับเราซื้อแยกประมาณสองพัน
อ่า ปรับดาวอ่า
ใช่แล้วก็จะมีนี่ไล่ลมสตอปบี้
โจ
อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นสตาร์บัสหรือเป็นอะไรนะครับสตอปบี้คือสตอปบี้
ทำไมต้องต้องต้องยี่ห้อนี้ด้วย
สตอปบี้นี่คือเป็นวาล์วปลดของทีมแข่งขัน
เย็ดโด
โมโตทู
โอ้โหเอาไม่ใช่อ่ะ
อันนี้กูมั่ว ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ตัวเนี้ยไล่ไล่ลมเนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นแปด
ไหนไล่โชว์ได้ป่ะ
เฮ้ยไปไปอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่เวลาเราจะไล่ลมไล่ลมเบรกใช่ไหมมันจะมีไอ้เหี้ยไม่ออกอ่ะ
อ่า ไอ
นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่าปั๊บ
เห็นนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือใช้เครื่องมือพิเศษของเขาไล่ได้เลย
เอ็ด อ่า ไง
ไอ้ตัวนี้ประมาณหมื่นแปด
โห
อ่า
แค่เนี้ย
ใช่ แม่นแล้ว ลงมาข้างล่างเบรกตรงนี้ จะเป็นวาล์วปลดสตอปบี้อีกอันอันนั้นลงลึกไอ้เหี้ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวาล์วปลดสตอปบี้เหมือนกันเห็นไหม
อ่าโอ้ยางลงเลยเลยเลย เย็ดไหลโจ๊กอ๋อยังยังยังเย็ดเย็ดเย็ด
ปลดไม่ไหลเป็น คือมันจะเหนือกว่าคนอื่นตรงว่ามันเป็นวาล์วไทเทเนียม
ใช่อ่ะ
ใช่ถ้าของทั่วไปมันจะเป็นวาล์วอลูมิเนียมแป๊บเดียวมันจะหลวมมันจะสึก
ว่าอะไร อ๋อซึมซึม
ใช่อันนี้เป็นไทเทเนียมไอ้ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณสองหมื่น
โอ้
ใช่ วาล์วปลดตัวเดียวสองหมื่นเรื่องจริง
โหเกินว่ะ
อ่าใส่เข้าไปไอ้ตัวนี้เหมือนตัวบนเลยไล่ลมหมื่นแปด
โอ้โหตายตายตาย
อ่า ใช่ครับแล้วก็พวกชุดสายนี่ประมาณสี่พันไม่แพงหรอกพวกสายเอิญพวกอะไรพวกนี้
อ่าจุดสายไม่เท่าไรอ่ะ อืม
แล้วก็นี่ปั๊มอันนี้เขาเรียกว่าปั๊มเมาส์นรก
ทำไมต้องนรกด้วยอ่ะ
ก็เขาพาเรียกอย่างนี้
อ๋อ
ปั๊มเมาส์นรกอันนี้ราคาอยู่ประมาณห้าหมื่น
ข้างเดียวเนี่ยนะ
ห้าหมื่น ข้างเดียวในอันเดียวในห้าหมื่น
โอ้โห
แต่ถามว่าทำไมถึงต้องใช้ปั๊มซ้าย อ่าอันนี้เป็นปั๊มซ้ายนะไม่ใช่ปั๊มขวาเห็นไหมเห็นไหมมันขีดลง
อ่าอ่าด้านซ้ายเพราะมันขีด
เพราะว่าถ้าเราหักขึ้นมาด้านนี้ปั๊บวาล์วปลดมันจะชนกับตัวนี้
อ๋อ
เราก็เลยต้องใช้ปั๊มซ้าย เวฟทุกเวฟทุกคันใช้ปั๊มซ้ายหมด
อ๋อ อ่า
ราคาประมาณห้าหมื่น
อือหือ
อ่า ส่วนไอ้นี่จานเบรกเป็นจานเบรก
ทางนี่ว่า
เอ้ย
อ่ะ
จานเบรกซันสตาร์
ตันสตาร์
หมื่นกว่าบาท
นะมันอืม
ส่วนล้อนี่เป็นล้อโอเวอร์ นี่รีวิวให้แบบชัดเจนราคาจะประมาณตอนนี้น่าจะเล่นกันสี่ห้าหมื่นแล้ว
โอเวอร์ ห้าหมื่นอืม
ใช่ประมาณนี้ครับส่วนข้างหลังมาดูข้างหลัง อันนี้ท่อคือภูมิใจนำเสนอเลยสจโนหนึ่งเป็นท่อหน้าแดงสายสี่
เย็บ
ซึ่งตรงรุ่นกับลิงนะครับแล้วก็เป็นทรงเอ่อเขาเรียกทรงทรงอะไรนะ
ทรงออกล่างไงออก
ทรงพระเจริญทุยทรงอันนี้
เอ้ยไม่ใช่
เป็นทรงเขาเรียกทรงอะไรทรงโอเวอร์แหละ
ทรงอะไร อ่า
ทรงโอเวอร์ปลายกลวย
นะ
อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้คือท่อแล้วก็นี่ครับอ่ายังไม่จบเรื่องเบรกเบรกตัวเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นเบรกเข็มทอง กระทุ้งหลังกระทุ้งหลังเข็มทอง
ไหนอ่ะ เอ้ยมีเข็มด้วยเหรอ
ใช่ตัวนี้จะไม่มีมือหนึ่งแล้วนะ
ใช่เหรอ
มือสองราคาอยู่ประมาณสามหมื่นเก้า
แค่เนี้ยนะ
เนี่ยแค่เนี้ย
กระปุกแค่นี้นะ
สามหมื่นเก้า
โอ้
ใช่ครับแล้วก็เป็นหัวปั่นโจลงมานี่ วาล์วปลดตัวนี้เหมือนเดิมครับ
อ๋อ สองหมื่นโอ้
สองหมื่น
my god
วาล์วปลดปลดได้นะปลดได้ปลดให้ดู
โอ้โช
เดี๋ยวปลดก่อนโอ้กูเลยขี้เกียจ
โอ้โห
อันเนี้ยปลดแล้วเนี่ย
อ๋อ เอส
ไม่ไหล
อ่า
เพราะไม่มีน้ำมันเบรก
เอาใช่เหรอ
ทุย มีครับตอนนี้ประมาณสองหมื่นแล้วก็ไล่ลมเหมือนเดิมหมื่นแปด เอ้ยหมื่นหกหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดประมาณนี้แล้วแต่คนหาได้ส่วนไอ้ปั๊มตัวเนี้ยเนี่ยที่เขาเรียกอะปั๊มเต่าทองขนองศึก
อ่า เอา เออ
ราคาจะยืนพื้นอยู่ไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นห้า
โอ้โหเพียงพูด
ใช่ครับถ้าถ้าถ้าของรุ่นใหม่ตอนนี้จะอยู่ประมาณสี่หมื่นหนึ่งสี่หมื่นสอง
อืม
ประมาณนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าทองปีเก่า มันจะค่อนข้างหายากและแพงหน่อยจะอยู่ประมาณสี่หมื่นห้าถึงห้าหมื่น
อ๋อพี่เก่า ไง
แล้วแต่คนหาได้
โอ้โหสุดเกิน
ใช่ครับแล้วก็นี่จานเบรกหลังเหมือนเดิม จานซันสตาร์แต่อันนี้ไม่กุลุกกิ๊กลิกแล้ว
อัน อ๋อไม่ไม่ก็รู้ก่อน
อ่าซันสตาร์เหมือนกันก็เดี๋ยวหมุนให้ดูว่ามันซันสตาร์ตรงไหนมันจะมีเขียนอยู่อ่าซันสตาร์
นี่ไง
ไอตัวนี้ราคาประมาณแปดเก้าพัน
อืม โอ้โห
ใช่ครับก็ โดยรวมชุดเบรกจะมีประมาณนี้แล้วก็โช้คหลังที่เราใช้จะเป็นโช้คแกนดำ เขาเรียกว่าโชว่าแกนดำ
โชว่าแกนดำ
เห็นไหมมาดูแกนข้างในนี่ ดำปีเลย
อ่าตามไป
ตัวนี้จะอยู่ประมาณ สี่หมื่นกว่าบาท
โอ้ตอนนี้น่าจะขึ้นไปแล้วนะห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่น ประมาณสี่ห้าหมื่นเอาถ้าแกนลุงจะแพงหน่อย
โอ้โห
มีไปหกเจ็ดหมื่นแล้วเพราะมันไม่ผลิตแต่ตัวนี้น่าจะยังเหลือผลิตอยู่แต่อันนี้ไม่ใช่ของลิงตรงรุ่นถ้าของลิงตรงรุ่นจะมี spacer สีแดงตรงนี้
มันจะสูงกว่านี้
ใช่แต่นี่คือของเวฟเอามาใส่ได้
เออ แล้วมันเตี้ยกว่าที่
มันก็ระยะสามสองศูนย์เท่าเท่ากันประมาณนี้อันนี้ก็อยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับโดยรวมคันนี้ก็ลองไปบวกเลขกันเอาเครื่องยนต์
ส เออสามศูนย์เนี่ย
เป็นเครื่องห้าสิบแปดมิลชัก หนึ่งจุดห้า
อ่า
อ่าจะทำโดยลงกลึงสจนวันเลย พิกัด จี พี เอส อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า
โอ้โหโห
หนึ่งร้อยหกสิบห้า จี พี เอส หน้ามาอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนัก
ใช่ครับกล่อง เอ พี ไอ
อืมอืมอืม
อันนี้คือเราไปวิ่งกันมาแล้วทริปจันทบุรีก็แปดลงไปริ้วเห็นหมด
เต็มสูบ
ชัดเจนมากโดดนอนห้ากิโลพัง
อ๋อ ฝาพังเลย
พัง พังเลยเฮียใครทนไหวอ่ะเออนะครับก็แต่ว่าถามว่าถ้าขี่ใช้งานทั่วไปไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
หรือจะหมอบยาวๆไม่เป็นไรแต่อย่าเกินห้าโลเพราะลองมาแล้วพัง
อ่าพัง
ที่พังไม่ได้พังอะไรนะแค่ร่องแหวนแตกเฉยๆมันก็ขี่ได้แต่ไม่ทำดีกว่า
อ๋อ อ่า
ประมาณนี้แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวฝากขายของหน่อย
ไหน
วัดรอบโกตับ แอด เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง add ไปในไลน์มีไลน์ช็อปนะสั่งซื้อได้เลย
แจ๋วว่ะ
ก็คือมันจะวัดรอบได้เดี๋ยวติดเครื่องเลย อ่ามันจะวัดรอบเครื่องยนต์เอาแค่นี้พอเดี๋ยวข้างบ้านรำคาญโอเคประมาณนี้ก็โดยรวมรถคันนี้อยู่ประมาณเจ็ดล้านนะครับ
ร้านแรกไม่ขายดิ
ร้านแรกไม่ขายร้านต่อไปก็จะไม่ขายอยู่ดี
อ๋อเรื่อง
ร้านที่เจ็ดถึงจะขายเออนี่การแต่งตัวกูเป็นไง คนขี่ลิงอ่ะ เสื้อนี่ฝากด้วยเสื้ออีลอสของปู่ป๊อกกุนซือนะก็ add ไปได้ที่อีลอสใน Facebook อ่ะ
อ่า
ฝากฝากฝากตากล้องเขาโปรโมทเลย
นะนะ
ฝากช่องโปรโมทเนี่ยเห็นไหมแมสอีลอสนะส่วนกูเนี่ยอีสัตว์
นะ เอ้ย
ไม่เอาเหรอไม่ใช่ก็ประมาณนั้นไอ้เหี้ยหลุดแป๊บนึง
เอารุดรุดรุดเดี๋ยวติดเชื้อปิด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 เออไม่ได้
หลุด อืมอ๋อนั่นก็มีอะไรส่วนกางเกงก็กางเกงคนรวยใส่กันนะครับ
ไหน
พันเก้าคลองถมครับ
มันก็
เฮ้ยร้อยเก้าเก้าคลองถม ประมาณนี้ก็ถอยถอยเข้ามาก็ถอยรถชนตายนะครับก็จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะใส่หรอกครับแมสอ่ะมองไม่ค่อยเห็นครับ
ว่า เฮ้ยผิดวิธี
ไม่ค่อยอยากใส่หรอก
ที่มา
เอาเหรอ
แทงตาผิดวิธี
เออประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรสำหรับรถคันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นลิงที่คือเราก็ไม่ได้โม้หรอกแต่ว่าเป็นลิงที่
ไม่เป็นไร
ถ้าในขอนแก่นก็ น่าจะสุดที่สุดแล้ว
ไม่น่ามีใครแต่งขนาดนี้
ใช่ครับน่าจะสุดที่สุดแล้วแต่ว่านี่จริงๆรอกันสะบัดอยู่นะ
โอ้
ของยังไม่มาเพราะว่าสั่ง made to order ใช่ครับแมกนีเซียม
แมกนีเซียมเห รอ โอ้
เป็นแมกนีเซียมแกนดำมันมีแกนทองแกนดำแกนเงินแกนลุ้งแกนเฮียอะไรบานหมดแต่เราใช้แกนดำ
แกนดำ อ่า แกนดำ
เพราะว่าโช้คเราแกนดำ
อ่า
ราคาประมาณเจ็ดล้าน
ร้านแรกไม่ขายเดียว
ร้านที่สองที่สามได้ร้านที่เจ็ดประมาณนี้
ไปละ
ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับลิงลิงลงกึ่งสจ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็นี่ฝากพี่เขาด้วยอ่ะสรุปช่องใครนี่
เออ เออช่องใครไม่รู้
ช่องใครช่องพี่เขา
แต่ผมต้องฝากพวกคุณเออช่องตำรวจ
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อ
อ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสจ
ครับ
นะฮะขอบคุณน้องเกมนะ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับ ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ ครับครับครับ
ครับ
โอเค จบการรีวิวแบบง่ายๆ
จบเลยพี่ โอเคพี่
แค่นี้แหละ
จบโคตรง่ายเลยพี่